ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สุวรรณภูมิกันแล้ว
โอ้โห รถเข็นจะพังก่อนไหมเนี่ย
ความวุ่นวายนะคะบังเอิญมาก เฮ้ย ช่วยช่วย
อันนี้ก็คือแบบของเยอะมาก เหมือนฉันแบบย้ายบ้านมาอังกฤษใดๆ แต่ก็จริงแหละ ก็ย้ายบ้านจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่เคยถือเองนะคะ มีคนถือให้ตลอดตั้งแต่ที่ไทยคือแบบเพื่อนทุกคนก็คือช่วยถือเวอร์ love you
ถ้าถ้าเดินไปสมมติกูมันซื้อเดินที่คือมันนะ
โอเคหิวแล้วนะ โอเค เพื่อนกูหิวแล้วนะ
อยู่ที่มึงไม่ได้กินคือข้าวแค่มื้อเดียวเองวันเนี้ย
โอเคพี่มุกก็มา สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เรากำลังจะบินแล้ว เนี่ยนะคะ เราก็อยู่ที่เช็คอินนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร มีคนที่มาส่งเยอะแยะมากมายนะคะ
คือทางทางสุวรรณภูมิของมึง
มีเราเนี่ยแหละ ที่ใหญ่อยู่คนเดียวอีดอง
จริง
มึง
มีใครใหญ่เท่าเราอยู่วะ
จริง
เรามันเซเลบเรามันราชนิกูลประมาณนี้
จริง โอเค อันนี้ก็คือแก๊ง ดาวประเทศไทยนะคะ เป็นดาว ยู เค แล้วใช่ปะ จะเป็นดาว ยู เค แล้วใช่ไหมเฮ้ย กูถ่าย YouTube ไม่คุยแล้ว
อะไรนะ
จะเป็นดาว ยู เค แล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือนั่งดูคติมานะคะ สภาพเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้
ทำผมมา
นั่งดูคติมาสี่คน
ไม่นั่งเวฟ
โอเค
นั่งเวฟมา
อ๋อ ดู อ๋อ ตังหมด
ใช่
อ่าอันนี้ก็มา wrap กระเป๋ากันซะหน่อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่า wrap ทำไม แต่ว่าโอเค wrap ก็ได้
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเช็คอิน ไม่ เขาบอกว่าตรงไหนก็ได้ เขาบอกว่าให้ต่อแถวไว้ตรงไหนแล้วแม่งบอกว่าสองอันกูก็ไม่มา พอกูเดินไปแล้วแล้ววนกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะแถวมันยาวมากเนี่ยอ้าวยังไม่จบอีก อ้าวแล้วกูมาทำไม
โอ้ยเยี่ยสุดท้ายคือตรงนี้ป่ะ
เมื่อกี้กูก็อยู่ตรงนู้น ตรงนี้ตรงนี้นี่หลังคนนี้
ทำไม
เออ กูแบบ
เดินวนทำไม
ไปอ่าในขณะที่กูถ่ายรูปกับเพื่อนตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวที่ตัวใหญ่
ดูเพื่อนแท้
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนแท้นะคะ แล้วก็ไป ต่อแถวให้ ไปแล้วนะจ๊ะ
อ๋ออยู่กับไอออยอันหนึ่งนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย รอดู vlog ทำแกงเขียวหวานอยู่นะ
โอเค
เจอด่านบอกด้วย ในลอนดอน
แกงเขียวหวาน อ่าอันนี้ก็คือร้อนนานมาก แต่ว่าโชคดีที่ มีผู้ที่น่ารักมารอให้เขา ใช่ไหมครับ ไม่มีเธอทำไง
ไปทำเองสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ ดิฉันก็เดินทางคนเดียวนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาข้างในแล้วทุกคน ทุกคนคะ แล้วนี่ก็คือการเดินทาง คนเดียวครั้งแรกของน้องเดียรี่นะทุกคน แล้วแบบว่าตอนเนี้ยก็คืองงมากว่าสรุปจะไปแล้วหรือว่าจะไปขึ้นเครื่องดี เพราะว่าเราเข้ามาก็ ค่อนข้างที่จะใกล้เวลานะเออทุกคนว่าฉันควรไปไหนดีคะ ตอนนี้สภาพก็คือแบบไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมากทุกคน แล้วก็เศร้ามากเช่นกันนะคะ โอเคเจอเกตแล้วนะคะ แต่ว่าขอแวะเราก่อน โอเคนะคะ ขอเข้าตัว ขอตัวไปเราก่อนทุกคนเหนื่อยมาก โอเคทุกคนนะคะนี่เราก็มานั่งรอนะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเรานะคะ ก็ จะมากินน้ำส้ม เพราะว่าเมื่อกี้เหนื่อยมากแบบ หิวน้ำมาก แล้วโทรศัพท์ก็คือจะหมดแบตหมดแล้ว หน้าฉันก็แบบเป็นอย่างนี้ คือแบบบรรยากาศนะเช้าก็นั่งรอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอใกล้ถึงเราก็ออกไปตรงนู้นแบบสบายมากทุกคน perfect โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะกินนะคะ แล้วก็เล่าเรื่อง มันมีเรื่องพีคด้วยทุกคนตอนที่เข้ามา ก็คือแบบว่า เราแบบว่าโดนแบบว่าเขาให้แย่งโน้ตบุ๊กอะอุปกรณ์ electronic device อะ กับ แบบว่าไอ้ ไอ้นี่เลยอะ กับกับแบบพวกของต่างๆใช่ปะอืมแล้วก็ต้องแยกเว้ยทีนี้อื้อหือโน้ตบุ๊กกูคือแพ็คมาอย่างดีค่ะ แบบแพ็คมาอย่างดีอีดอก สรุปคือ กู โดนแย่งโดนแกะกูต้องมานั่งแกะแล้วกูต้องมาแพ็คใหม่กูแบบเหนื่อยมากเป็นการเดินทางคนเดียวที่เหนื่อยมากแต่ว่า happy จริงๆเพราะว่า ได้มากินอาหารก่อนที่จะขึ้นนะคะทุกคน มันก็มันแบบเป็นเรื่องที่ ดีปนไม่ดีอะทุกคน โอเคทุกคนเราก็จะไปล้างหน้านะล้างหน้ากันนะคะ ที่เรานะคะ โอเค นี่บรรยากาศในเรานะทุกคน แต่เราก็กำลังจะออกแล้วนะคะ เพราะว่าต้องไปขึ้นเครื่องแล้วนี่คือหน้าเรานะ แต่เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ <sighs> ทำไมกัน ไปคนเดียวมันลำบากมาก <laughs> ไปกันทุกคน Bye bye Thailand ของจริงนะคะ เหนื่อยมาก เย้ตอนนี้นะคะเราไปอยู่บนเทคโนโลยีแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบโชคดีมากที่ได้ที่นั่งติดหน้าต่างนะคะเพราะว่าตอนแรกไม่ได้จ้าแม่โอเคตอนนี้นะคะเวลาประมาณแบบตีสามตีสี่ของไทยกินข้าวถึงแล้วค่ะทุกคนถึงแล้ว
ท่านผู้โดยสารคะ การบินไทยได้ทำให้มาถึงที่อากาศยานลอนดอนฮีทโธรว์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถึงแล้ว ตื่นเต้นเวอร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal ทูนะคะ Oh my god ตื่นเต้นมาก แล้วกูเดินมั่วค่ะ กูเดินตามเขาเมืองคือกูต้องไปทางไหนอะตอนนี้มั่วอยู่นะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ยืนรอรถกันอยู่แกให้กูทำไงกัน และอยากจะบอกว่าให้ฟังว่าเมื่อกี้คือตอนแรกบ่นว่าเฮ้ยแกลอนดอนอะไม่เห็นจะ หนาวเลยมันร้อนมากสุดตอนนี้กูออกมาอยู่ข้างนอกเพื่อทดสอบอากาศคือมันหนาวค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าด้วย เรื่องติด โดนค้นกระเป๋าทำกระเป๋าแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็แบบตอมอน่ารักเออแบบมีแต่เรื่องพีคๆอีเหี้ยกูมาวันแรกมีแต่เรื่องพีคกูจะบ้าตาย เรื่องพีคที่จะมาเล่านะคะ ก็คือว่าตอนแรกอะก็คือคิดว่าแบบตมจะเคร่งมากใดๆก็คือเตรียมเอกสารไว้เยอะมาก สรุปก็คือตอนแรกมันมีแถวที่ยาวใช่ปะก็คือเหมือนคนเข้าเมืองกับแถว student เว้ยแล้วเราก็แบบไปแถว student ไม่มีคนเลยแบบไม่มีคนต่อเลย แล้วพอเราไปเสร็จเราก็เตรียมคำถามไว้เยอะมากเตรียมเอกสารไว้เยอะมากนู่นนี่สรุปเขาขอดูใบเดียว เออ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปเอา บี อาร์ พี นะ แค่นั้นจบเลยก็คือแบบเหมือน บี อาร์ พี ก็คือไปเอาที่ Post Office ของ Northampton นะคะ แล้วเขาก็ให้ออกมาเลยแล้วตมก็คือเล่นกับเจ้าตัวนี้ด้วยทุกคนก็คือเขาเล่นกับน้องตุ๊กตาเขาก็ถามว่า เนี่ยมีพาสปอร์ตให้ตุ๊กตามาเนี่ยคือเขาใจดีกว่าที่คิด แต่เรื่องพีคมันไม่ใช่อันนั้นทุกคนก็คือฉันอะของเยอะอย่างที่ทุกคนเห็น แล้วโดนตรวจกระเป๋าจ้า คือแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตมไม่ใช่ตมอ่ะ คนที่แบบตรวจกระเป๋าแบบว่าแบบพวกภาษีอ่ะ เออไปอ่ะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เออนั่นแหละ แล้วเขาก็เรียกฉันเข้าไปในห้องจ้า แล้วก็เปิดกระเป๋าทุกชิ้นเพื่อจะดูว่าแบบมีอะไรที่มันเป็นภาษีไหมตอนแรกเขาถามก็ว่ามีแบบฟู้ดไหมอะไรเงี้ยนี่ก็บอกว่ามี เพราะว่าเอาอาหารจากไทยมาสรุป พอเปิดตรวจก็คือไม่เจออะไรจ้า โอเค จบ เปิดกระเป๋าทำไมตั้งแต่แรก คือมันไม่มีอะไรเว้ย แต่คือเขาตรวจเพราะเราแบบของเยอะไง แล้วทีนี้ก็คนขับรถก็ มารับนะคะ พอมารับเสร็จก็คือพี่เขาบอกว่าเราเป็นคนแรกตั้งแต่พี่เขารับมาเลยที่แบบโดนตรวจกระเป๋าอะ <laughs> พีคมากทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Deerry นะคะ เพราะว่าคลิปหน้าจะพาไปชมเมืองนอร์ทแฮมป์ตัน แล้วก็พาไปเอา บี อาร์ พี ของเรานะคะ บ๊ายบาย
รับมึง
เดลี่เดลี่อันนี้ชุดบินใช่ไหม โอ้ ชุดบินเวอร์ใส่รองเท้าผ้าใบเป็นด้วยนะ อันนี้ ใส่รองเท้าผ้าใบเป็นด้วยล่าสุด บอกลาซีโอ ตั้งใจเรียนนะเดลี่ มีอะไรก็โทรมานะอ่ะประกาศบอกให้ถ่ายคลิปให้หน่อย บาย บายแฮ